เรามีอะไรเป็นที่พึ่งที่อาศัยของเรา ตอบได้ไหม เรามีกรรม เป็นที่พึ่งที่อาศัย ของอื่นเอามาพึ่งไม่ได้ เราทำกรรมดีไว้ กรรมดีจะเป็นที่พึ่งที่อาศัยของเรา ส่งผลให้จิตใจเรามีความสุข สิ่งที่คนในโลกปรารถนาเนี่ยคือความสุข แต่เขาไม่ฉลาด เขาคิดว่าความสุขเนี่ยอิงอาศัยคนอื่นอิงอาศัยสิ่งอื่นมีเงินเยอะๆแล้วจะมีความสุข มีเงินเยอะก็ไม่เห็นจะมีความสุขอะไร มีชื่อเสียงเยอะยิ่งเครียดหนักเข้าไปอีกนะ ไม่ได้ดีอะไรขึ้นมา แต่มีกรรมดีของเรานะอย่างเรา ตั้งใจรักษาศีลห้าให้เด็ดเดี่ยวเนี่ย ตั้งใจไว้รักษาไว้ ทุกครั้งที่เรานึกถึงนะมันเกิดความอิ่มอกอิ่มใจขึ้นมามีปีติขึ้นมา ใจเรามีอาหาร ที่ดีมาหล่อเลี้ยง มันมีคุณธรรมความดีหล่อเลี้ยงมีความสุข โดยไม่ต้องอาศัยคนอื่น อาศัยตัวเองอาศัยกรรมของตัวเองคือการกระทำของเราเอง